เดี๋ยวว่าเน็ตบ่ดี สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ มารายงานตัวนะครับ <laughs> นานแล้วไม่ได้เจอกันเลยเนาะ เข้ามาคุยได้นะครับ เข้ามาทักทายเลยนะ ในมนคือตูเป็นเลย ก็คือหลังจากว่ามนจะมาอธิบายเรื่องช่องเก่า แล้วก็เข้าสู่ช่องใหม่นะครับวันนี้ ถ้าพี่น้องคนไหนจำมนได้อยู่ก็คือเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกันหน่อยนะครับ แล้วก็ต่อไปนี้มนจะทำช่องใหม่ หรือว่าจะเป็นช่องที่มนกำลังไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับ แต่ว่ามนอาจจะทำเป็นสองช่องทางนะครับตอนนี้นะ แต่ว่าช่องใหม่มนยังไม่ได้สมัคร แต่มนจะใช้ช่องนี้เป็นหลักก่อนนะครับพี่น้องเนาะ ถ้าเกิดคนไหนยังจำมนได้ แล้วก็ยังจะติดตามมนต่อไป ก็ขอคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับเนาะ ว่าตอนนี้ออกอากาศอยู่ตรงบางใหญ่นะครับ แต่ว่าเน็ตจะอ่อนนิดนึงนะ เพราะว่าเติมเงินสิ้นเดือนอะ เติมเงินโทรศัพท์สิ้นเดือนนะครับ ว่ายังอยู่กันไหมเอ่ย ยังอยู่กันหรือเปล่า แฟนคลับมนยังอยู่ไหม ก็รับชมอยู่ตรงไหนมั่งนะครับ หรือว่าเน็ตไม่ดี ถ้าเน็ตไม่ดีแล้วลงไปก่อนก็ได้นะ สวัสดีครับ ถ้าเน็ตไม่ดีได้ลงไปก่อนก็ได้นะ แล้วก็แฟนเพจก็มน ชีวิตคนไตเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าเป็นอันใหม่เหมือนเดิมเหมือนเก่า ช่องยูทูบมนอันเก่านะครับ พี่น้องหยุดติดตามไปก่อนเลยนะครับ ตอนนี้คือมนลงคลิปแล้วก็ย้อนขอให้พี่น้องเขากดไลค์กดแชร์ให้มน แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ กดไลค์กดแชร์ให้ แล้วก็เพื่อจะ ไม่งั้นก็ไปคอมเมนต์ในช่องเก่าว่ามนไม่ได้ใช้ช่องนี้แล้วนะครับ พยายามเข้ารหัสผ่านยังไงก็เข้าไม่ได้ ก็กลับกลายเป็นช่องคนอื่นไป รายได้เหล่านั้นก็คืออาจจะเข้าบัญชีของจีนหรือเปล่านะครับ ก็เขาก็บอกว่าไม่เข้า แต่ว่าโฆษณายังเข้าอยู่นะครับ คือมนลำบากอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะอะไร เพราะว่าช่องยูทูบของมนล้มละลายแล้ว คือหม้อข้าวแตกเลย หม้อ จริงๆ นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมนบอกว่า เขาเรียกว่าอะไร มนจะมาเป็นช่องนี้นะครับ พี่น้องพากันมากดไลค์กดแชร์ช่องนี้ แล้วก็เข้าไปคอมเมนต์ช่องเก่าหน่อยนะครับว่า ถ้ารักมนนะ ก็กดไลค์ถูกใจกดแชร์ให้มนด้วย มนยังเป็นคนเดิมนะ มนจะกลับมาสู่อีกครั้งหนึ่งนะครับ กับพี่น้องนะ แล้วก็จะให้ ถ้าเกิดเข้าไปคอมเมนต์ช่องเก่าใช่ไหม มันก็ ให้ อันนี้มันเป็นมนตัวจริงหรือตัวปลอม ตอนนี้คนเขากำลังลังเลอยู่นะครับ เพราะว่ามนก็ไม่รู้จะลงอะไรเนาะ ลงคลิปมาต๊อบมาแต๊บไปก่อนอะไรเงี้ย แต่ต่อไปมนจะพยายามลงคลิปกิน ที่พี่น้องคนไหนชอบดูแบบไหนก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ นะ มนจะเจรจาอย่างเป็นทางการ มนจะพยายามอย่างยิ่งนะครับพี่น้อง เพราะว่าตอน <laughs> มนมา มนก็มาหางานทำ พี่น้องเขาก็ทราบดีใช่ไหมครับว่า มนมาหางานทำก่อน แล้วพอมีงานแล้วก็มีเงิน เงินเสร็จแล้วเราก็ต้องซื้อเงินนู่นนี่นั่นมาให้กิน มากินอย่างเงี้ย แล้วก็มันก็ต้องอะไรก็แล้วแต่ต้องมีการลงทุนนะครับ สวัสดีครับคุณมน สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่มน สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆ คนนะพี่น้องเนาะ นานมากที่ไม่ได้มาเจอกัน แล้วก็นานมากที่ไม่ได้มาพูดกันสดๆ แบบนี้เลยนะครับ แล้วอยู่ตรงไหนกันพ่อง อยู่ตรงไหนกันบ้างคะเนี่ย ภาษาก็จะเป็นผสมผสานแล้วนะ อ้วนขึ้นเยอะเลย แล้วก็ดีค่ะ ว่าเน็ตลี ไม่เป็นไรค่ะ ว่าขอบคุณมากนะครับ แล้วก็พี่มนเห็นคอมเมนต์ไหมคะ เห็นครับ เห็น เห็นคอมเมนต์เยอะๆ เลย แล้วก็ทักทายกันหน่อยว่าเป็น FC เก่าหรือ FC ใหม่นะ ยินดีต้อนรับเข้า channel เล็กๆ นะครับ นั่นแหละเป็น channel แบบว่าชื่อเดิม แต่ว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ ชื่อเดิม แต่ว่าเป็นคลิปใหม่ เป็นอันใหม่นะครับ คือมนก็คิดถึง FC แฟนคลับเหมือนกัน เพียงแต่ว่ามนทำแล้วมันไม่ได้จริงๆ พยายามเข้ายังไงก็เข้าไม่ได้ช่องเก่านะ พี่น้องเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้มนด้วยนะครับ เราจะเจริญเติบโตมาด้วยกันนะครับ เหมือนคนปลูกไม้อะ วันนี้มนมีเวลาไลฟ์สดก็ประมาณครึ่งชั่วโมงได้อยู่นะครับ มนครึ่งชั่วโมงได้นะ แล้วก็แชร์ให้หน่อยนะครับพี่น้อง แชร์ให้หน่อย แล้วก็เข้าไป TikTok ของมนก็ชื่อเหมือนกันหมดเลย แล้วก็แฟนเพจนะครับ ตอนนี้แฟนเพจก็ยังไม่ค่อยเจริญเติบโตเท่าไหร่ เพราะมนไม่ค่อยลงคลิป มนบอกเลยว่า มนก็มีภาระ แล้วก็มนก็ช่องมันเสียแล้ว มนก็มาหางานทำนี่นะครับ หนักเอาเบาสู้เหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าพยายามอยู่ เพื่อจะได้สู้กับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ชมจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ขอบคุณนะครับ นะ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ และมนจะลงทุกวันที่นี้ ไม่ว่าคลิปอะไรก็แล้วแต่มนจะลง เพียงแต่ว่าคลิปสั้นที่มนเป็น YouTube Short อะ เพลงมันจะมีลิขสิทธิ์นะ ตรงนั้นมันอาจจะ ตอนนี้มีคนติดตามอยู่ 2,000 กว่าคน เพียงแต่ว่ายอดรับชมนะครับ ยอดรับชมยังไม่ถึง ตอนนั้นน่ะเกือบถึงแล้ว แต่ว่ามนมาประเทศไทยครั้งหนึ่งใช่ไหม พี่น้องจำได้ แล้วมนก็กลับไป กลับไปแล้วเราก็ มนก็มีเรื่องปัญหาชีวิตประจำวันของมนน่ะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลย แล้วมาอยู่เชียงใหม่ลงคลิปนิดนึง แล้วก็ห่างไปสักพัก แล้วก็ยอดการติดตามไม่ลดลง แต่ว่ายอดรับชมลดลงนะครับ มันถึงไม่มีโฆษณาเข้าอยู่ตอนนี้ เพียงแต่ว่าเป็นโฆษณาแบบว่าไม่ได้ตังค์ อะไรอย่างงี้ไง มันก็ขัดใจกัน พยายามกันหน่อยนะครับ ยังไงก็ต้องได้ดีเหมือนเดิม แล้วก็ต้องกลับมาให้พี่น้องได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ว่าเป็นคลิปกินน้ำพริก หรือว่าซอยจุ๊ หรืออะไรต่างๆ นานาที่มนเคยกินน่ะ มนก็ไม่เคยลืม แล้วก็มนก็ไม่เคยลืมประเทศไทยด้วยนะครับ จริงๆ มนเคยกินที่ไหน มนเคยอยู่ยังไง เคยกินยังไง มนไม่เคยลืม แล้วก็ยังรัก FC ทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าไม่มี FC ทุกคน มนก็คงไม่มีวันนี้ แล้วก็เราคงไม่ได้รู้จักกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ที่มนกลับมาเพราะอะไร มนกลับมา ที่สำคัญไม่ลืมปลาร้าประเทศไทยเลย ขนาดไปอยู่ที่นู้นนะ มนยังไปทำส้มตำประเทศไทยขายเลยจริงๆ มนอยากกลับมาทำช่องใหม่ให้มันเจริญเติบโตเหมือนแต่ก่อนนะครับ ทักทายเลยครับ ทักทายเลยครับ สวัสดีครับ เป็น FC ใหม่หรือ FC เก่านะครับ คือติดตามมาจากทางไหนมั่งนะครับ หรือว่าทางเฟซบุ๊ก หรือว่าทาง เขาเรียกอะไรอะ ทางช่องเก่านะครับ ถ้าค้นหาปุ๊บเนี่ย ถ้าค้นหาว่าชีวิตคนไต ในต่างแดนนะ มันจะขึ้นช่องเก่าก่อน เพราะว่าช่องเก่ามันดังกว่า แล้วก็แต่ว่าช่องใหม่เนี่ยมันจะมีอยู่ด้านล่างของ มันจะมีบรรทัดล่างนะครับ มันจะมีบรรทัดล่าง แล้วก็จะเป็นรูปคนเดียวนะครับ ช่องใหม่นี่นะ แล้วก็ที่มนอัปเดตคลิป เขาเรียกว่าอะไร มนอัปเดตคลิปใหม่ๆ ก็คือช่องนั้นนะครับ ทักทายเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวลดลง ลดลง ลดลงแล้วแหละตอนเนี้ย แล้วก็แชร์เข้าไปคอมเมนต์ให้ในช่องเก่าให้หน่อย ให้เขากลับมาช่องนี้ให้เลยนะครับ มนก็พยายามเข้าไปอยู่นะ ตอนนี้มนก็ต้องทำอย่างเป็นทางการ TikTok เขามาแรงมาก เพียงแต่ว่าตอนนี้คือรายได้ของ YouTube อะ เราก็เข้าไปถามเสกสรรว่า YouTube นะ เป็นอาจารย์มนที่เคยสอนสร้างรายได้แต่ละขั้นตอนขึ้นมาอะไรเงี้ย เปิดสร้าง YouTube ยังไงอย่างเงี้ย มนก็เข้าไปปรึกษา เข้าไปค้นหาข้อมูลต่างๆ ที่เขาสร้างมาไว้ในเว็บไซต์ของเขานะ เขาก็บอกว่า โอ้โห ตั้งแต่มนกลับไปอะ เขาบอกว่า 5 6 7 ปีนะ รายได้กับตอนนี้แตกต่างกันมากเลย เพียงแต่ว่าต้องทำขึ้นมาก่อน มันอาจจะดีขึ้นในวันข้างหน้าก็ได้ เขาว่าอย่างนี้นะครับนะ เหลือสองคนเนี่ยนะ ไปไหนกันอีกแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไร มนก็จะพยายามไลฟ์สดให้พี่ สมมุติว่าไม่มีคลิปกิน มนก็จะพยายามไลฟ์สด ไม่งั้นก็มีคลิปกินอยู่ตรงนี้ มนก็จะพยายามไลฟ์สดให้พี่น้องดู ถ้าเกิดว่ามนไลฟ์สดทุกวัน โอกาสอาจจะผ่านเร็วก็ได้นะครับ เผลอๆ หลังปีใหม่ หรือว่าก่อนปีใหม่อาจจะผ่านก็ได้นะ ช่องนี้นะครับพี่น้อง คนติดตาม 2,000 กว่านะ ถ้าพี่น้องช่วยมนอีกแรงหนึ่งอะ มนก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทุกคนที่สงสัยมนว่าทำไมต้องเลิกกับจินเงี้ย ถามมาเยอะมากเลยนะ แล้วถ้าคนมาฟังเยอะๆ มนจะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับ ชีวิตประจำวันของมนน่ะมันเป็นยังไงมั่ง มันผ่านมาอะไรมั่ง มันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย ทุกคนอาจจะมองมนนี่เป็นแง่ดีแง่ร้ายไปเลยอะไรเงี้ย เราก็ไม่ได้ว่าเขาไม่ดีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะ คนเราอะมันไม่เข้าใจกันน่ะ มันก็ต้องจากกันอยู่ดีนะคะพี่น้อง มีความรักก็มีความจาก เขาบอกนะ ตอนนี้เราก็ทักทายคุยกันอยู่นิดนึงอะไรเงี้ย ที่ผ่านมานะ แต่ตอนนี้ไม่ได้คุยแล้ว เพราะว่ามันไม่เข้าใจกัน ก็คือไม่เข้าใจกันอะ คนเราเนาะพี่น้อง เข้ามาถามไถ่ได้เลยนะครับ เข้ามาพูดคุยได้เลยนะ อย่าลังเลเลยนะ ตอนนี้บางคนเขาก็บอกว่ามนตุ๋ยหรือยังวะ ทำไมมนหายไปไหน ทำไมมันเป็นช่องปลอม ช่องปลอมหรือเปล่า เป็นพี่มนตัวจริงหรือเปล่านะครับ ตอนนี้พูดคุยกันอย่างสดๆ เลยนะครับ ออกอากาศอยู่ตรงไหนนะคะ แล้วก็พิมพ์เข้ามาว่า FC ของมนน่ะอยู่ตรงไหนมั่งนะครับ ยังรักกันอยู่ไหมนะครับ ยังรักกันอยู่ ยังจำกันได้หรือเปล่า ยังจำกันได้ไหมครับ หรือจะมาคุยกันตัวต่อตัวก็ได้นะ จะมาคุยกันก็ได้นะ มนจะเปิดให้ ถ้าใครอยากจะคุย เข้ามาคุยกันบนเฟซบุ๊กอะ บอกนะ มนจะเปิดคอร์สแบบว่าให้เข้ามาคุยได้เลยนะครับ ทักทายเข้ามาได้นะครับ ทักทายยามแลงนะครับพี่น้องเนาะ ภาษาอีสานก็ยังเว้าได้เหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าไม่ค่อยชัดเจนนะ เพราะว่าไม่ใช่เจ้าของภาษานะ มนยังจำกับข้าวทุกคำที่มนเคยกินมาครั้งแรกที่วังนา แล้วก็ที่คนติดตามหนึ่งคนนะครับ หนึ่งคนถึง 200,000 กว่าคน ตอนนี้มนเสียดายมากว่าคืออะไร อยากให้ทุกคนช่วยมนด้วยว่าเข้าไปคอมเมนต์ในช่องเก่านะครับ ทั้งในเฟซบุ๊กก็ดี ทั้งในยูทูบก็ดีนะครับ แล้วก็มนไม่ได้ใช้แล้วช่องนี้ แล้วก็พากันแห่มาช่องนี้นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็อธิบายให้เขาว่าเรามาช่องนี้กันนะ พี่มนคอมเมนต์อะไร เห็นเขาไปเลยนะ อันนี้คือพี่น้องอยู่เชียงใหม่ แล้วก็ส่วนมากจะมีแต่เชียงใหม่ใช่ไหม แล้วคนวุ้นธรรมะ วุ้นธรรมเนี่ยเนาะ วุ้นธรรม วุ้นธรรมสาเป๋เนี่ย วุ้นธรรมสาเป๋เนี่ยใช่ไหมเนี่ย เป็นคอมเมนต์ของพี่วุ้นธรรมของหมดเลยใช่ไหม คนเดียวมันหมดเลยใช่ไหมเนี่ย ก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับพี่น้องเนาะ คอมเมนต์แล้วก็ผลักเข้าไปคอมเมนต์เลยก็แล้วกันนะครับ แต่มนจะทักทายเข้ามาให้พี่น้องทุกวัน ถึงไม่มีคลิปลง แต่มนจะไลฟ์สดนะครับ ทุกวันตอนเย็นนะ ตอนเช้าก็น่าจะไลฟ์อยู่ เพราะว่ามนเข้างาน 9 โมง แล้วก็จะเลิก 6 โมงตอนเย็นนะครับ แล้วก็มีวันหยุดทุกวันพุธนะ เพิ่งมารายงานได้เลยนะครับ หางานมาทั้งปี รู้จักอเมริกา รู้จักอเมริกาจ้า น้องมนฮะ ตอนนี้เวลา 7 โมง 7 นาทีตอนเช้าจ้า โห เนาะ เดินทางมาทางไกลนะครับ เข้ามาคุยกันหน่อย ขอบคุณมากครับ มาทางไกลเลย มาจากอเมริกา ขอบคุณมากๆ ที่ยังไม่ทิ้งกันนะ เราก็ติดตามคนอเมริกาเยอะนะครับ แต่ตอนนี้มนคือยังไง หา TikTok มันมาแล้ว เราก็ไป TikTok เราก็รู้ว่า TikTok เนี่ยมันก็ไม่ยั่งยืนนะ มันก็ดึดปื๊ด ดึดปื๊ด ดึดปื๊ด อย่างเงี้ย มันก็จบเลยใช่ไหม แต่มนจะต้องเอา YouTube มนเป็นหลัก เพราะว่าคนที่ใน YouTube เป็นคนที่จริงใจกับมนมากๆ ด้วย ก็ตอนนี้นะ เราจะเจอกันทุกเช้าเย็นเดิม ไม่เจอตอนเช้าก็จะเจอตอนเย็นนะครับ เราก็จะไลฟ์สดแบบนี้ ถ้ามีของกินนะครับ ตอนยังไม่ผ่านนะ มนก็จะเอามากินให้โชว์เลย ถ้าไม่มีก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่ามนเพิ่งมาทำงานที่นี่ แล้วก็ เขาเรียกอะไร มาทำงานที่นี่แล้วก็มันไกลตลาดนะครับ เรายังไม่รู้ว่าจะไปซื้ออะไรมากินด้วย แล้วอีกอย่างนะ ยังไม่ค่อยมีตังค์ <laughs> เพราะว่าเพิ่งมาทำงานนี่คือบอกจริงเลยนะ ไม่ใช่ค่ะ ว่านี่คอมเมนต์แต้มเองนะครับ อ๋อ ครับ ก็เราเห็นชื่อมันขึ้นแบบนี้นะ อ๋อ โอเค ขอบคุณนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าพี่น้องเขากดไลค์กดแชร์ช่วยมนอีกคนหนึ่งนะครับนะ ตอนนี้มนล้มอยู่ ถ้าเกิดว่ามนลุกขึ้นมาเมื่อไหร่นะ เราต้องเจอกันแน่นอนครับ ตอนนี้มนไปไหนมาไหนในประเทศไทยก็มีคนทักทายถามไถ่อยู่นะ เพียงแต่ว่าเขาก็เห็นว่า เฮ้ย ทำไมไม่ลงคลิปอะ ทำไมไม่มีคลิปกินใน YouTube ไม่เห็นตั้งนานเลย เป็นไงบ้าง สบายดีไหม นู่นนี่ เขาถามไถ่ทักทาย วันก่อนมนออกไปซื้อกาแฟอยู่ท้ายซอยนะ เขาก็จำได้ เราก็เดินมา เราไปตัดผมนั่นแหละ เราก็ได้อธิบายฟังทุกคนนะว่า เนี่ย ถ้าเกิดมนมานั่งไลฟ์สดเงี้ย มนก็จะไม่ต้องอธิบายให้ฟังว่า ทำไมมันถึงเข้าไม่ได้ อะไรเงี้ย เพราะเรื่องมันยาวเนาะ แล้วก็ เข้ารหัสผ่านไม่ได้ นี่ลำบากจริง อีเมลอะไรเข้าได้หมด เพียงแต่ว่าเบอร์โทรศัพท์เข้าไม่ได้ มันก็เลยเข้าไม่ได้ครับ เราไปอยู่บ้านนานเกินไปหรือเปล่า เราก็ว่าอย่างนี้ไง ทำไมถึงขึ้นชื่อ บุญธรรมก็ไม่รู้ค่ะว่ะ อ๋อ มันต้องมีสอง มีชื่อเล่นกับชื่อจริงหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าเวลาเราสมัครยูทูบเนี่ย เราสมัครยูทูบเนี่ย มันจะ สมมุติว่ามันจะมีบรรทัด 2 บรรทัด 1 บรรทัด 2 ใช่ไหม เราเขียนชื่อ สมมุติว่าเราเขียนชื่ออันแรกเลยนะครับ ชื่ออันแรกปุ๊บเนี่ย เราก็มาใส่นามสกุลข้างล่างเลย เวลาเราสตาร์ทเครื่อง เราสตาร์ทแบบว่าเราติ๊กถัดไปอะ เน็กซ์ถัดไปเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นแถว เป็นบรรทัดเดียวเลยอย่างเงี้ย เหมือนของมนอย่างเงี้ยนะ เหมือนของมนอะ ชีวิตคนไตเนี่ย ชีวิตคนไตเนี่ย คือมนจะเขียนชีวิตคนไตเสร็จปุ๊บ แล้วก็เว้นวรรค ปกติเนี่ยมันจะเว้นวรรค เราเขียนไปอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะ เราก็มาเขียนบรรทัดข้างล่าง ต่างแดนอย่างเงี้ย ข้างแดน แต่ว่าเวลาเราขึ้นอย่างเงี้ย มันก็จะขึ้นเป็นบรรทัดเดียวเลยนะ มันไม่รู้ว่าชื่อเขียนเหมือนกันหรือเปล่านะครับ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ขอบคุณมากนะครับ 27 คนนะครับ ตอนนี้ รู้อยู่ตรงไหนกันบ้างนะครับ มนอยากรู้ มนอยากเห็น มนคิดถึงอะ แล้วก็บอกเข้ามาได้เลยนะครับ บอกเข้ามาเลยนะ มนจะอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลย เพราะว่ามันยังไม่เยอะตอนนี้เนาะ ให้กำลังใจกันหน่อยนะครับ ยังคิดถึงผักกาดดาว ผักกาดดวน ผักอีหินอยู่นะครับนะ ถึงยังไงก็แล้วแต่นะ เราเป็นเขยอีสานมาก่อนด้วยเนี่ย <laughs> คิดฮอด คิดฮอดอยู่ แต่ภาคอีสานเนี่ยไม่มีใครสักคนที่รู้เราหรอกตอนนี้ ถาถาแชนแนลเนี่ย ถาถาแชนแนลก็เป็น เขายังทักมาอยู่นะ ตอนนี้รู้สึกว่าเขาไปเกี่ยวข้าวอยู่ที่อุดรนี่แหละ อุดรในขอนแก่นนั่นนะ เป็นอุดรนะ เขาก็บอกว่าไปหา เขาจะลงมากรุงเทพฯ วันไหนก็ไม่รู้ ตอนนี้เขาอยู่ไหนนะครับ พี่น้องเนาะ 11 คนนะครับ 11 คนอยู่ตรงไหนกันบ้างครับ ชื่ออะไรบ้างครับ ယဝ်ႉ ထႃႈၵႂႃႇမူၼ်းလူင်းၶလိပ်ႉလႄႈ မူၼ်းတေလႆႈၸမ်ၸိုဝ်ႈလႆႈငႆႈဝႃႈ ใครมั่งที่รักเราเสียที่สุดนะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเนาะ อย่าลืมเด็ดขาดเลยนะ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งไปด้วย เวลามนลงคลิปปุ๊บเนี้ย มันจะ <laughs> มีการแจ้งเตือนพี่น้องว่า ยิ่งน้องม่วนมาแล้ว อะไรประมาณนี้นะครับ นะ กดกระดิ่งไปด้วย กดติดตามไปด้วยนะครับ แล้วก็ขอย้ำอีกทีนึง เข้าไปช่องเก่า มนไม่ได้ใช้ช่องนี้แล้ว ขอนะครับ คนละไม้คนละมือ แล้วก็ขอว่ามนไม่ได้ใช้ช่องนี้แล้ว แล้วก็เป็นช่องใหม่ชื่อเดิมนะครับ ถ้าเกิดเขียนว่าชีวิตคนไตต่างแดน จะหันมน หน้าตาแบบนี้มีมนคนเดียวแล้วในโลกนี้ก็ <laughs> หน้าตาสวยๆ แบบนี้นะ หล่อๆ แบบนี้เลยนะครับ นะ มนไลฟ์อีก 10 นาทีนะ ไลฟ์อีก 10 นาทีเราจะจบข่าวกันก่อนวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยเจอกันใหม่นะครับ ไม่ว่าคลิปอะไรก็ตามนะ ช่วยแชร์ ช่วยกดคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับนะ มนจะไล่ตอบคอมเมนต์วันนี้ มนอาจจะเข้าใน TikTok TikTok มนก็ชื่อเดิมแหละ ชื่อเหมือนกันหมดเลย มนคนไตในต่างแดนหมดเลยนะครับ กินนมร้อนๆ ก่อนนอนว่ะ แต่ยังไม่ใช่ก่อนนอนหรอกนะครับนะ อีก 10 นาทีนะ ขออีก 10 นาที อย่าเพิ่งไปนะครับ อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป ท็อปแฟน คืออะไร ท็อปแฟน ข้างบนนั่นคือเราไม่ได้มาดูรางวัลยูทูบตั้งนาน แล้วก็ตรงนี้นะครับพี่น้องเนาะ มนก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยที่มนไม่ได้ลงคลิปสม่ำเสมอ เพราะว่ามนมีภารกิจต้องทำอย่างมาก ก็ใครไม่รู้หรอกว่าใครไม่เป็นมนนะ ถ้าเกิดทุกคนเป็นมนเราจะรู้ดีนะครับ ถ้าพูดเรื่องเศร้าก็ได้เศร้าไปเลยจนน้ำตาตก ถ้าพูดเรื่องหัวเราะก็ได้หัวเราะจนบันเทิงไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ต้องร้องไห้ดีกว่า ไม่ต้องพูดเรื่องเศร้าดีกว่า เราพูดเรื่องสู้ต่อไปดีกว่าพี่น้องเนาะ ช่องเราก็ขอให้มันเหมือนคนปลูกต้นไม้ต้นหนึ่ง มันจะค่อยเริ่มเติบโตขึ้นนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจริงๆ แล้วก็จะได้ แชนแนลเล็กๆ ช่องเล็กๆ อย่างนี้ มันก็จะได้โตมาพร้อมกับ FC ทุกคนนั่นแหละนะ ก็จะมารู้จักความเข้าใจกันมากขึ้นนะครับ ว่าเป็นยังไง ถามไถ่ได้ทุกเรื่องนะครับ ถามได้ทุกอย่าง ไม่ว่าเรื่องการชีวิตหรือเรื่องการอะไรก็แล้วแต่ เรื่องการผ่านชายแดน เรื่องนู่นนี่นั่น พูดคุยได้นะครับ มนไม่หยิ่งนะ มนยังใช่คนเดิมของพี่น้องทุกคนนะครับ นะ ขออีก 10 นาที อีก 7 นาทีตอนนี้นะครับ ถ้าไลฟ์สดมันไม่ขำก็แสดงว่าเน็ตยังไม่หมด เพราะว่ามนเข้า TikTok ของ เข้าไลฟ์สดของ TikTok แล้วมันรู้สึกว่ามันหมุนไม่ได้ แต่ตอนนี้หมุนมาอย่างเงี้ย แล้วก็ขอบคุณพี่น้องมากๆ นะครับ ที่เข้ามา จริง ขอบคุณจริง แล้วมนจะเข้าไปดูคอมเมนต์หลัง TikTok ใน YouTube Studio ก่อนนะ แล้วก็จะตอบคอมเมนต์ทุกคน อันไหนที่ตอบได้ก็จะตอบนะครับ แต่อันไหนที่ดราม่ามนก็ขอข้ามไปก่อนนะครับพี่น้องนะ เพราะว่าวัฒนธรรมของมนเป็นยังไงอะไรเงี้ย บางคนก็เข้ามาดราม่า มาด่า มานู่นนี่อะไรเงี้ย มนไม่เคยตอบเขาเลยนะ ที่ช่องเก่าก็มนไม่เคยตอบนะ แล้วก็ในแฟนเพจเลย ที่นี่มนจะทำ YouTube หรือแฟนเพจอย่างยั่งยืนดีกว่านะ แล้วก็เหมือนสมัยก่อนน่ะ มนทำอันนี้เราก็จะลงอันนี้ เราพี่น้องจะได้มาเจอกันใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็แต่แรกถ้าเกิดว่าช่องมนโตขึ้นมา แล้วก็มนก็จะได้กลับไปบ้านนอก แล้วก็จะได้ไปไถเห็ด ไถผัก ไถสวนอะไร วัฒนธรรมที่บ้านมนนะครับ แต่ให้พี่น้องได้ดูไง แต่ถ้ายังไม่ผ่านมนก็ยังไปไม่ได้ แล้วก็มนก็ต้องอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ได้เหมือนเดิมนะ มนยังไม่อยากจะตุยตอนนี้ มนยังตุยไม่ได้ มนอยากจะสู้ต่อไป มนอยากกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ นะครับ ยังไม่มีใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ล่างได้เลยนะครับเนาะ แล้วมนจะเข้ามาตอบอีกทีหนึ่งนะครับ ยังไม่มีใครถามอะไรอีกแล้วใช่ไหมครับ มีข้อสงสัยอะไรถามมาได้เลยนะ ว่าทำไมมนถึงหายไป ทำไมเป็นอย่างนี้ ทำไมยังไงยังไงนะครับ ขอทีละคน แล้วก็มนจะคอยจะตอบให้นะครับ นะ ยังรักทุกคนนะ รักกดไลค์ ถูกใจ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็มนจะไปเจอแล้ว ตอนนี้มนก็จะเข้าไปในช่องเก่า แล้วก็จะไปคอมเมนต์ว่า นั่นแหละ ฝากพี่น้องไปคอมเมนต์ช่องเก่าให้หน่อยนะ เราก็จะคอมเมนต์กันคนละไม้คนละมือ แล้วก็ FC เก่าของมน ถ้าเขาเห็นนะครับ เขาก็จะเข้ามาช่องนี้ เพราะว่าคนที่เอาก๊อปปี้เอาคลิปของมนไปลง แล้วก็สร้างรายได้ให้อะไรอย่างเงี้ยนะ เร็วๆ เร็วๆ น่าจะเปิดแล้วก็เปิดแล้วก็ไลฟ์สดในยูทูบอยู่ แล้วก็ ถึงไหนก็ไม่รู้เมื่อกี้เนี่ยนะ ถึงนะ <laughs> แล้วก็ทีนี้เรามนก็บอกว่านั่น ถึงว่าอะไรอะ เขาก็จะได้เข้ามา คนที่เขาก๊อปปี้คลิปมนไปอะ เขาก็ไปเปิดสร้างรายได้ของเองแล้ว มีหลายคลิปที่มนเห็น มีหลายช่องที่มนเห็น ไม่ใช่ช่องมน ไม่ใช่ช่องของมน ถ้าเกิดว่าช่องไหนที่ไม่มีไลฟ์สดนะ แสดงว่าเป็นของปลอมนะครับ พี่น้องอย่าไปเชื่อ ไม่ใช่มนตัวจริงแน่นอนนะ นะครับพี่น้อง <coughs> เพราะว่าถ้าเกิดว่ามัน ที่เขาไปอันนี้คือซอยจุ๊อะไรอย่างเงี้ย คำตอนใหญ่ๆ เหมือนสมัยก่อนนะ ตอนใหญ่ๆ แล้วก็กินกับ กินน้ำพริก กินน้ำพริกถั่วลิ้น น้ำพริกถั่วเน่า อะไรผักกาดอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาเอาไปลง อันไหนที่ยอดวิวเยอะๆ เขาก็จะเอาไปลงสร้างรายได้ของเขาเองอะไรเงี้ย ของมนไม่ได้แจ้งลิขสิทธิ์ไป เพราะคลิปของมนไม่มีลิขสิทธิ์ แล้วก็ตอนนั้นตัดต่อไม่เก่งเลย มนทำยังไงมนก็ลงอย่างนั้นเลยอะไรเงี้ย เพราะบางช่องเขาตัดต่อเก่ง เขากลืนเชิง กลืนไม่กลืนหมดก็ไม่รู้นะ แต่เขาเอาคลิปของมนไปลงนะ โอ้โห เต็มมากเลย ไม่ว่าในแฟนเพจ ขนาดเกาหลีเขาก็ยังเอาลงอะ เราเข้าไปเห็นนะ เกาหลีก็ยังเอาลงในแฟนเพจ ในนู่นนี่นั่น เต็มเลย เขาไม่ต้องเหนื่อยหรอก เขาแค่โหลดคลิปเราไปลง เพราะฉะนั้นพี่น้องต้องช่วยมนว่า เขาไปคอมเมนต์ว่าช่องไหนคือของปลอม ไม่ใช่มนตัวจริงนะ มนตัวจริงคือตอนนี้ก็เป็นชีวิตคนไตเหมือนกัน เพียงแต่ว่าให้ค้นหาอะไรที่อัปเดตล่าสุดเป็นมนก็คือมนน่ะนะครับ พี่น้องขอบคุณมากๆ นะ ตอนนี้มนก็จะลงไลฟ์สดก่อน พบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ ถ้าไม่ตอนเย็นก็ตอนเช้านะ แล้วเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ตั้งสามช่องทางด้วยนะ แล้วก็เฟซบุ๊กแฟนเพจมนก็คืออันเดิมนะครับ แต่ว่าเป็นชื่อเดิม แต่ว่าเป็นช่องใหม่นะคะ แชนแนลใหม่เหมือนกัน เฟซบุ๊กใหม่นะครับ เฟซบุ๊กส่วนตัวก็หาเงินอากาศเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง ขอบคุณมากๆ ที่เข้ามานะครับ ขอบคุณจริงๆ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะ พบกันคลิปหน้า เจอกันคลิปกินเร็วๆ นี้นะครับ มนจะพยายาม สู้ไปด้วยกันครับ บ๊ายบาย။
อ้าว ยังอยู่เหรอเนี่ย ช่างพด คัดลอก โอ้โห ขึ้น 425 คนแล้วเนี่ย เรานึกว่าเมื่อกี้ไม่มีใครดูแล้ว ยัง เราก็ไม่รู้ ยังไม่ผ่าน สวัสดีครับ ทักทายเข้ามาได้ ถ้ามีคนทักทายเข้ามา มนรออีกนิดนึงก็ได้นะ ยังไม่ลงก็ได้ แต่เมื่อกี้เห็นมันเงียบๆ อยู่ เรายังหาที่ลงไม่เจอเลย แป๊บนึง ว่ามนโพสต์หรือยังก็ไม่รู้นะเนี่ย คนดูมันก็อย่างนี้เลยเนาะ ขนาดบางคนนะ คนยอดวิวหลักล้านนะ คนดูก็ประมาณ 10 กว่าคนอย่างเงี้ย แบบเสกสรรเพราะยูทูบเขาอย่างเงี้ยนะ เขาคนติดตาม 900,000 กว่าคนอะ แต่ว่าคนดูเขาเนี่ย 30 คน 40 คนแค่นี้เองอะ ตอนนี้ทำไมมันเป็นอย่างนั้นก็ไม่รู้ ปกติเนี่ย เขาไลฟ์สดทีเนี่ยเป็นแสนคน เป็นหมื่นคนเลยเนาะ เราหาที่หมดเองอยู่ไหนไม่รู้ แป๊บนึงนะครับ โอเคเลยเนี่ย ไปหาที่ลงก่อนนะครับ พรุ่งนี้ก็เจอกันนะครับพี่น้อง พรุ่งนี้เจอกันนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามา ขอบคุณมากๆ นะครับ ที่ยังไม่ทิ้งกันนะครับ รักที่สุดในหัวใจเลยนะเนี่ย သဵင်
ၵေႃႈမဵၼ်တဵမ်ႁွင်ႈ။
กาแฟၵႃႈလႂ်ၼႆႉ မီးၵႃႇၾႄမဵၼ်ၼႆႉ ဢိူတ်ႇၼႆႉ။ ၶတ်းဢွၵ်ႇလိၵ်ႈၼႆႉ ၶိုဝ်းဢၼ်လႂ်ဝႃႈ ၶတ်းဢွၵ်ႇလိၵ်ႈၼႆႉ။ เดี๋ยวก่อนนะ
သူ မိူဝ်ႈတီႈဝၼ်းၸၼ်မႃး ႁႂ်ႈၵိၼ်ၼိူဝ်ႉသူ ႁႂ်ႈတေႃႇထိုင်ဝၼ်းထီႉ 30 ဢိူဝ်ႈသူ 10 ဝၼ်းပၢႆ 11 ဝၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၼႆႉတင်ႈဢႃႈ တင်ႈဢႃႈၼၼ်ႉသူ ၸႃႉ။